Oh, yes, sir.
Jangan berat-berat ya.
Lek.
คณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน
แสดงออกได้ไหม
นะมีไหมไหม
ครับได้ครับ
นะ
เจ้าภาพคนเป็นผู้แปล
ฮัลโหล คณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน หลวงพ่อมาจากประเทศไทยตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาพักที่วัด สังฆเมตตาอารามะ สองสามคืน และจากนั้นก็มาพักที่ จาการ์ตา และก็ได้เดินทางมาที่วัด บางกลา และก็มาที่วัด ธรรมาราม เกาะบางกาอินโดนีเซีย วันอังคารที่สามมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่วันนี้เป็นวันขึ้นแปดข้ามเดือนเจ็ดปีมะเสง พระมหาวิรัต เขมจารีเป็นเจ้าอาวาส พระที่มาฉันร่วมในวันนี้ มีอยู่สิบเจ็ดรูปมีสามเณรอยู่หนึ่ง อันนี้เอาพูดอธิบาย บอกได้บอลบัดนี้
หลวงพ่อ menyampaikan bahwa uh, datang ke Indonesia <clears throat> sejak tanggal dua puluh sembilan uh, Mei, uh, setelah uh, turun pesawat uh, langsung ke Sangkameta Arama uh, di Bogor ya. Habis itu beliau uh, melakukan kegiatan sesuai dengan jadwal panitia. Uh, habis itu uh, ke Jakarta, ada acara di hotel. Uh, selesai ke Bangka. Hari ini tanggal tiga, hari Selasa. <clears throat> Jadi melakukan kebajikan hari ini Pindapata bersama-sama dalam langkah Waisak dan Pindapata bersama-sama di Pulau Bangka, di Wihara Bangka Dhammaram. Uh, Kepala wiharanya Bhante Mahawirat Khemacari. Hari ini hari melakukan Waisak dan Pindapata bersama-sama.
เมื่อวาน มาถึงวัด บางกา ธรรมธรรมราม เอ่อก็มาถึงแล้วก็ตอนเย็น ตอนเย็นก็มีศรัทธาญาติโยมทาง เอ่อกาจาการ์ตานะลูกหลานนะอันนี้ก็ควรจะประกาศให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบว่าหลวงพ่อ มาในคราวนี้ครั้งนี้ก็มามีจุดนี้แหละจุดหนึ่ง มีศรัทธาญาติโยม ทาง โรงแรม วิน วินพรีเมียร์โฮเทล และเป็นเจ้าของที่ดิน ที่ ที่บางกลา เมื่อวานก็มีท่านเจ้าคุณ เป็นประธานคณะธรรมทูตเนี่ยกับมหาวิรัต และก็คณะสงฆ์ได้ไปร่วมกันรับที่ดินที่จะถวายว่างสร้างวัดใหม่ ขึ้นอีกแห่งหนึ่งนะลูกหลาน ที่ เกาะ บางกลาที่นี่เนี่ย หลวงพ่อไปเห็นที่ดินแล้วก็เออเป็นที่พอใจ หลวงพ่อก็ได้รับไว้นะ เจ้าของโรงแรมคุณอินรา ซูโยมุซูโยโน เป็นเจ้าของนะ ถวายที่ดินแต่ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็ คงจะเป็นฟังฟังดูก่อนถ้าเป็นคิดเป็น แต่ทางนี้เขาเรียกว่าเอเคอร์เนี่ยก็คงจะหลายเอเคอร์อยู่ ที่ถวายเมื่อวานก็คณะสงฆ์กับคณะศรัทธาญาติโยมคณะกรรมการ ทางผู้ใหญ่บ้านทั้งคนท้องถิ่นทั้งสำนักพุทธ ก็ได้ไปรับ ที่ดินแปลงนี้เอาไว้ ต่อไปก็คงจะทำ ทำเป็นวัด เเป็นวัดอย่างวัดป่าแนวแถวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น คิดว่าอย่างนั้นนะลูกหลานนะ เอาแนวแถวสายหลวงปู่มั่นแต่พวกครูบาอาจารย์แถวนี้ก็สายหลวงปู่มั่นเหมือนกันนั่นนะ แต่นี่อยู่ในเมือง อยู่ในชุมชน แต่อันนั้น กูอยู่ในป่าพอมาห่างไกลอยู่ในภูเขาอยู่ในป่าใครคิดว่า มันเป็นวัดป่าชัดๆเหมือนกับวัดป่าทางประเทศไทย ถ้าลูกหลานเข้าไปประเทศไทยไปที่วัดหลวงพ่อแล้วก็คงจะเห็น เป็นวัดป่าที่มีต้นไม้ มีเนื้อที่ตั้งพันกว่าไร่นะ มีกำแพงรอบๆอันนั้นก็คือวัดป่าแนวแถว กรรมฐาน หลวงตามหาบัวหลวงปู่มั่นนะลูกหลานนะ
<clears throat> Kemarin uh, Luangpor setelah acara di Jakarta selesai berangkat uh, ke sini tanggal dua kemarin, uh, setelah tiba di airport uh, langsung ke Wihara Bangka dan malam beristirahat ramah tamah sama umat, selesai beristirahat. Uh, habis itu uh, jam tiga uh, berangkat Uh, menerima tanah yang umat yang mempunyai hotel uh, Win Premier ya, di, di Jakarta, namanya Pak Indra yang uh, berdana tanah kemarin di gunung uh, di samping uh, Bebek Mas ya. Tanahnya indah sekali sampai Luangpor bilang Uh, very good uh, tanahnya, beliau bilang paling bagus maksudnya. Jadi Luangpor senang dengan acara kemarin yang menerima tanah dari uh, dermawan yang namanya Pra, uh, Pak Indra Suyono yang mempunyai hotel di Jakarta, asli orang Bangka kita, Uh, suami istri dan anak juga menjadi biku yang di wihara Luangpor. Uh, jadi uh, sangat uh, senang. Uh, Luangpor mengatakan bahwa wihara uh, di hutan ingin uh, bikin wihara seperti di Wat Pa di Thailand. Uh, banyak wihara hutan yang kita, siapa yang pernah pergi seperti wihara Luangpor ada berapa ribu rai, berapa ratus hektar, besar sekali. Jadi wihara namanya Wat Pa, uh, uh, generasi Luang Pu Man Puritato harus mempunyai uh, pohon hutan. Uh, beda sama wihara di kota. Contohnya siapa yang pernah pergi lihat wihara Luangpor di uh, Udon Thani, uh, bisa uh, tahu tentang uh, wihara hutan. Uh, maksudnya generasi Luang Pu Man uh, tentang biku hutan. Nanti masa depan uh, di Bangka bisa bikin wihara contoh wihara hutan uh, yang kita akan melakukan berbuat uh, supaya umat mengerti tentang wihara hutan dan wihara kota. Uh,
คณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน ถึงหลวงพ่อจะอยู่ไกล ประเทศไทย นั่งเครื่องบินมาตั้งเกือบสามชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งมาถึงอินโด แล้วก็นั่งจากเครื่องจาก จากจาการ์ตามาที่นี่อีกชั่วโมงกว่า สรุปแล้วสรุปแล้วก็คือสาม สามสี่ชั่วโมง ที่จะมาถึง เกาะบางกลาของพวกเรา แต่ถึงยังไงจิตใจของพวกเรา เป็นชาวพุทธหรือว่าเป็นผู้หวังดี เป็นผู้มุ่งผู้มุ่งมั่นในศีลในธรรม ถึงจะอยู่ห่างไกลกันก็อยู่เหมือนอยู่ใกล้กัน เพราะมีความคิดแนวความคิดแนวเดียวกัน ต้องการพ้นทุกข์ แล้วก็ มีศีลธรรมคุณธรรมมีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม สรุปแล้วก็คือพวกเราจะเป็นผู้คิดดีแล้วก็ทำดีพูดดี ถ้าหากว่าพวกเราคิดดีทำดีพูดดี อยู่ณสถานที่ใดก็จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขทุกแห่งหน ถ้าพวกเราคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วแล้วอยู่ณสถานที่ใดมีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายนะลูกหลานนะ
Luangpor naik pesawat dari Thailand ke Jakarta kurang lebih tiga jam lebih, ah, baru sampai Jakarta. Habis itu uh, terbang lagi ke sini satu jam. Itu walaupun jauh, ah, tapi hati kita, pandangan kita bersama-sama pingin mau bebas dari penderitaan. Jadi itu namanya walaupun tinggal di jauh tapi hatinya, pandangannya bersama-sama. Itu uh, yang kita pingin bebas dari penderitaan maksud. Uh, jadi uh, kita di mana-mana pun kalau kita mikir baik, ucapan baik, uh, berbuat baik, di mana-mana pun kita tinggal, kita akan bahagia. Kita maksudnya pikiran, ucapan dan perbuatan itulah yang membuat kita uh, dapat uh, bebas atau kebahagiaan. Di mana-mana pun kita tinggal, kita harus praktek uh, pikiran yang baik, ucapan yang baik, berbuat yang baik. Jadi di mana-mana pun kita bisa bahagia karena kita melakukan kebajikan melalui pikiran, ucapan dan perbuatan di setiap waktu.
ตอนเช้า ก็คงไม่มีอะไรมากนะลูกหลานก็คงจะมีตอนเย็นมั่งคงจะทำพิธี พวกเราคงจะเริ่มทำพิธีกรรมพิธีการ ในเย็นวันนี้นะ เพราะนั้นขอฝากให้ลูกหลานทุกคนถ้าผู้ใดว่างก็ขอเชิญมาร่วมกัน ร่วมพิธีกรรมพิธีการ ทางวัด บางคลาธรรมะของพวกเราเนี่ยนะลูกหลานนะ ตอนนี้ไปก็พระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร ตั้งใจรับพรนะทีนี้นะ
Pagi habis acara dana ini ke tidak apa ada apa, nanti sore kita bersiapkan untuk ikut upacara bersama-sama. Luangpor mengajak siapa teman-teman, siapa yang teman-teman kita atau uh, siapapun yang bisa mau melakukan kebajikan di upacara Waisak uh, bersama-sama malam mulai jam lima, jam enam kita siap-siap. Uh, setelah itu kita sudah selesai acara ya.
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิสาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารตุยะถามณิโชติ ระสุยะถา
สัพพิติ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี
ทีฆา
ยุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลารัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา โลกาโลกาพยาเวลา โสกสันตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอาเสสตุ ตายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยตวา ตาตาวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต อ้าวรับทานอาหารตามอัธยาศัยลูกหลานเลย
Luangpor bilang
พวก กลุ่มที่มากับเรา
makan, umat makan ya, silakan makan.
ทาน อาหารตรงนี้ก็ได้นะ ทีนะต้อมนะมามาพร้อมๆกันตรงนี้
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา